โอ้ นี่แหละครับ แวะมาเบิ่งทางนาปังนาหยังเพิ่นนี่ครับ โอ้ กำลัง เขากำลังออก กำลังหยัง สวย หลากหลาย หาทาง น้ำน้อยๆ อยู่เนาะ น้ำขอนๆ น้ำน้อย น้ำปังน้ำหยัง แถวอีสานเนาะ ฝาย เก็บน้ำ สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจครับ ที่เข้ามาเบิ่งรายการนะครับ มื้อนี้นักล่าเงาทีมฆ่าลุ่มน้ำเสียวใหญ่ครับ
ปลาขาว
เดินทางมาฮอดกลางเว็นแล้วนี่ครับ นี่มา
มันธรรมดาเด้ปลานี่ พูดอะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ครับ มาตึกปลาว่ามื้อนี้มีแต่ปลาใหญ่ ตรวจสอบกระติกเบิ่งอีเก้งอีหยังครับ
เก้ง
ฮอดการเช็ครายละเอียดแล้วว่าซั่นครับ
ได้แน่สุคน
ทีมฆ่าทีมล่าลุ่มน้ำเสียวใหญ่เนี่ยมาปะทะกับทีมอีสานสายล่าว่าซั่นนะ กับทีมงานเครือข่ายเดียวกันเนี่ยครับ อันนี้มือฆ่านี่เป็นน้องใหม่ในวงการอยู่นะครับนี่ นี่ครับ นี่ของที่เบิ่งปูเบิ่งปลาเฮาขึ้นมากินข้าวสวย
เบิ่งจาน
มาจี้กินข้าวสวยแล้วครับ ได้กันแน่ผู้ละเล็กละน้อยพอได้อยากได้กินแล้วล่ะ แต่ว่ามาพ้อหม่องนี้ว่ามันคักแล้วเนี่ย บ่อนปูดปาดปูดปาดเดี๋ยวตัวหนึ่งโดดขึ้นวัง 2 กิโลกว่านี่ล่ะ หัวสักทวนลงใต้ขี้ตมมาซั่น หางซี่จะเลียดแล่นไปก็บ่ทันมา
ดิบก่อน
นี่ครับ มาเบิ่งปลามื้อนี้มีแต่ของใหญ่เด้อครับมื้อนี้ โอ้ย เบิ่งย่างปลาเป็นตาแซ่บคัก ทีมงานนักล่าลุ่มน้ำเสียวใหญ่ครับ
เซียนแห
มาเซียนแห มาอัปเดตให้พี่น้องเฮารับชมรับฟังนะครับ
เซียนนะครับ
พี่น้องเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อันนี้เดี๋ยวสิฝากหีบเพิ่นไว้ก่อนนี่ สิไป
ฝากให้
หาสอเบาะแสไปหาเบิ่งกระติกผู้นั้นผู้นี้กันครับ นี่มาพุ่นรถหน้าฝาข้างมาหลายเด้ ทีมงานครับ มาเบิ่งเนี่ย ถังใหญ่นี่ครับ ถังใหญ่เฮาเป็นไงครับ นี่ล่ะโตเจ๋ง อันนี้ของอันอีสานสายล่าครับนี่ เพิ่นล่าตาจังสี่เลย อีสานสายล่าครับนี่ ทีมงานปรากฏ พี่น้องก็ นี่ครับ นี่ก็นี่ของ นี่ครับ นี่ถังที่สองครับ กอกกอก ถังที่สามครับ มอกกอกอีกครับนี่ มาเบิ่ง โอ้ แก่บ่ได้ดอกถังหนึ่งนี่ นี่ของผู้บรรยายนี่เป็นพ่อเอ็ดแลดนี่แหละ ว่าใหญ่คือหมู่บ้านใดครับนี่ แต่ว่ากะ ในรอบปีนี้ก็ว่าเป็นมื้อนี้ล่ะติ เป็นรูปสีคือเนี่ย แม่นี่ว่าสิ 250,000 บ่ครับนี่ เนี่ย แม่บักใหญ่เอ็ดเลียด เนี่ย ครับ ครับ มาทงมาทากับพี่แหละครับ ผักกินน้ำเสียวเฮาก็ นี่แหละครับ ผักหัวลิงครับ หมากหัวลิงนี่ครับ ยอดหัวลิงอ่อนๆ กินกับปลาแดกบองจะค่ำกันนะบัดนี้ บักหัวลิงติงชิงขี้หยอดว่า จมูกปลาไหลไข่เน่า ไปครับ ดังเอียน จมูกปลาไหล ผักหำอีปู ไปครับ ผักบุ้งผักหยังนี่มาทางนาปังเพิ่นนี่แหละ พี่น้องก็สามารถกินข้าวกินหยัง พี่น้องก็มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ นี่เบิ่ง ปิ้งปลาขาวอยู่ไทยไง เฮ้ย ปลาแดกบอง
ขั่วแมง
ขั่วแมงมื้อนี้
หลายอย่าง
ปลา
พริกก็มี
เออ นี่
นี่ละหม่องมันคุ้มค่า มาเที่ยว
ทอดตั๊กแตน
ทอดกันหน่อย
ครับ
กินข้าวที่ทุ่ง
มันแซ่บตอนกินข้าวเลยเด้ เพิ่นว่าหัวหน้าว่าเพิ่นได้มาร้อยลำแล้วว่าเป็นพระเอกแล้วมื้อนี้เพิ่น แต่ดอกแรกเพิ่นพุ่นละ บักขาวออกจากผ้า
พริกเต็มแล้วพริกว่ะ
เออ จริงเต็มแล้วว่าซั่น
ดูเด้อ
เออ
ทางมันขวัญมาเด้อพี่น้อง ทางเสียวบ้านคูครับ บ้านคู
ทางแดงเพิ่น
มาเลยครับ
นี่ครับ เนี่ย นัก
ครับ อีสานสายล่า
อีสานสายล่าครับนี่ ตัวนี้มันเป็นพระเอกทุกรายการดอกเนี่ย ผู้นี้
หว่านแหนำอ้ายครับมื้อนี้ นัดพบมื้อแรก
ครับ พี่น้องมาเข้ามาแล้วก็มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ
หมานครับ
ปลาแดกกีฬา โอ้ย เบิ่งปิ้งปลาขาวเนี่ย
มันเป็นไง
โอ้ย เอ้ย ตุ้ยครับใหญ่ๆ ผักของเขาก็มีผักนี่ครับ ผักหัวลิงนี่ครับ ผักหัวลิง ผักตาปลานะครับ มะเขือ ผักหัวลิงนี่ติงคิงขี้หยอดเพิ่นว่า คันได้ยินหน่วยมันเห็นคักนี่ครับ นี่ครับ ปลาบูใหญ่ เสียงปากว่าบูบูได้ปลาบูแล้วบ่หือนี่
ครับ
ครับ เนี่ยขาวจันผ่านเลยนะครับ
ครับ หัวปลาบู
มา ขอเวลากินข้าวนำเพิ่นกันครับพี่น้อง จักหน้อยก็จะลงไปนำกันอีกว่าซั่น สายโหดอีหลีครับมื้อนี้ นักฆ่าลุ่มน้ำเสียวใหญ่ ทีมใหญ่จัดเต็มจัดหนักเลยว่าซั่น
จัดหนักมื้อนี้จัดหนัก
ของแท้
แต่ของแท้เลย
ใช่ก็ดี
บอกไว้แน่ว่าเต็มวงมื้อนี้
ข้าแต่ถ่ายทำ นี่ครับเนี่ย สมศักดิ์มาของใหญ่แล้ว นี่มือสายโหดของเฮาครับ เนียดแห มาเบิ่งการเนียดแหครับ โอ้ เป็นจังไดครับ
อีสานสาย
โอ้ย คักเลย อีสานสายล่า เออ พุ่นครับ พี่น้องยังฮะ ต้องมาติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ เพิ่นหว่านตา 4 เซน 5 พุ่นนี่
ฝากช่องได้ ช่องไหนก่อน
ฝากช่อง ฝากกดติดตามแน่มัน ทีมฆ่าลุ่มน้ำเสียวใหญ่เนี่ยครับ มื้อนี้
เป็นกำลังใจแน่
มาเป็นกำลังใจให้แน่ว่าซั่นเพิ่นว่า ครับ ลุ้นเข้ามาครับ
เดี๋ยวมาตรวจสอบเด้อ
มีปลาว่าตาได้น่ะ 4 เซนมันติ 4 เซน 4 เซน ว้าย มีแนวถืกบ่ล่ะ
ห่างดอก
โอ้โห โอ้
แม่นเหรอ
จาก โอ้ เออ เป็นจังได
เป็นไง
พี่น้องเอ้ยครับพี่ หาอยากหากินเด้อครับเด้อ ตามวิถีชีวิตชาวอีสานของเฮานะครับเด้อ
นี่ในถุงนี่
บาทแรก บาทแรก บาทนี่วะนะ เวลาทางเสียวทางโพนทราย เวลารอติดทางตกมูลเวลาครับ พี่น้องก็ได้ มาเบิ่งปลาเนี่ยนะ โอ้ย ปลาหยังคือจัง
ปลาขาวกุ่ม
ปลากุ่มใหญ่
กุ่มขาวกุ่ม
ขาวกุ่มใหญ่
โอ้ กุ่มตาแหนี่
หมานคัก หมานคัก หัวหน้าเฮา โอ้
โอ้ย คือปอเซียนต่อเด้เนาะ
เออ คือตัวเซียนต่อเด้ ตรงสิแม่
เออ เซียนปลาขาวมันอยากได้ปลาขาวไหม
ครับ พี่ครับ มือฆ่าลุ่มน้ำเสียวใหญ่มาฆ่าแตะปลาครับ ปลา มาฆ่าแตะตอ ปลาบ่ได้ฆ่าว่าซั่น เออ ติดตอแล้วมายืนเธอแล้วเลยว่าเด้อครับ พี่น้องมาเบิ่งนี่ เอาหมุนลงไปเบิ่งมา ว่าแล่นอ้อมตออยู่ว่านะ ไฟบุ้ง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 ขึ้นปานแข่ว่าซั่น เหลี่ยมมอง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 เลย ของไง เป็นไง
ข้าง แหข้างตอ
แหข้างตอ แหข้างตอว่าซั่น
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
หน้าปังหน้าหยัง
I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money.
น้ำน้อย ก็ขอขอบคุณครับพี่น้องครับ ที่กดติดตามเด้อครับเด้อ ให้กำลังใจทีมงานนักล่าลุ่มน้ำเสียวใหญ่ครับ โอกาสหน้าสิได้มานำแนวดีๆ มาอัปเดตแก่พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ